ดราม่าต้นอ้อซื้อวุฒิการศึกษาเชื่อมโยงกับบุคคล ซึ่งเป็นทั้งคนขับรถของนักการเมือง นักข่าวและคณาจารย์ วันนี้จะมาสรุปดราม่าให้ฟังนะครับ ว่าตกลงแล้วคุณต้นอ้อเนี่ยมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร และไปเชื่อมโยงกับกระบวนการการซื้อวุฒิการศึกษาได้อย่างไร แต่ประเด็นดราม่ากันเล็กๆ ไม่ใหญ่มากก็เป็นกรณีของการที่คุณต้นอ้อนะครับใช้บัญชีคนขับรถประธานวิปของฝ่ายรัฐบาล ในการโอนฝากขายบัญชีม้าส่งต่อไปให้กับบุคคลที่ 3 ซึ่งกรณีของคนขับรถคนนี้ก็ได้ไปแจ้งความดำเนินคดีกับคุณต้นอ้อนะครับพร้อมหลักฐานแชทไลน์ที่คุณต้นอ้อนั้นพยายามโน้มน้าวให้คนขับรถคนนี้โอนเงินให้กับบุคคลที่ 3 โดยคนขับรถคนนี้นะครับก็พยายามโต้แย้งตั้งแต่ทีแรกแล้วว่าทำไมคุณต้นอ้อถึงไม่โอนไปโดยตรง จะต้องมาฝากบัญชีของตนทำไม คุณต้นอ้อก็อ้างว่าตัวเองนั้นเปลี่ยนโทรศัพท์จึงไม่สะดวก ด้วยความที่คนขับรถคนนี้นะครับเป็นเพื่อนร่วมรุ่นของคุณอ้อตอนที่เรียนปริญญาตรีที่มอราม และด้วยคุณต้นอ้อเนี่ยก็มีโปรไฟล์ที่ดี ซึ่งตอนนั้นอ้างตัวว่าเป็นนักข่าว และยังเป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลลำดับที่ 70 คนขับรถคนนี้นะครับซึ่งเป็นคนขับรถของประธานวิปฝ่ายเพื่อไทยก็ได้ทำการแจ้งความไปเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับหลักฐาน ซึ่งพยายามพิสูจน์ตัวเองนะครับว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับขบวนการในการซื้อวุฒิการศึกษาครั้งนี้ ที่น่าแปลกใจอย่างหนึ่งนะครับซึ่งผมรู้สึกว่าในกรณีที่คนขับรถคนนี้เป็นคนขับรถของประธานวิปฝ่ายรัฐบาลเนี่ยนะแต่กลับไม่มีประเด็นที่จะพูดคุยมากนักนะครับปกติแล้วถ้ามีเรื่องอะไรแบบนี้มันจะต้องติดเทรนต้องมีการกระพือโหมเดาๆว่าในกรณีของคนขับรถคนนี้มันน่าจะไม่มีอะไร ถ้าไปขุดคุยก็อาจจะไปเจอคนที่เกี่ยวข้องกับฝ่ายพรรคก้าวไกลหรือขบวนการนักข่าวอีกหลายคนนะก็เลยจะไม่เป็นดราม่าไม่ติดเทรนกันนัก ยกตัวอย่างกรณีของนักข่าวนะครับที่รับเงินจากคุณต้นอ้อด้วยเงื่อนไขที่คุณอ้อนั้นพยายามที่จะขอความช่วยเหลือไม่ให้เขียนข่าวโจมตีคุณต้นอ้อนะครับซึ่งตรงนี้ถ้ามันเป็นประเด็นที่พูดคุยกันขยายไปในวงกว้างเนี่ยแน่นอนแหละมันก็เป็นที่เสื่อมเสียของวงการนักข่าว ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับวงการนักข่าวเองก็มีแต่เรื่องที่เราก็รู้ๆกันอยู่สำนักข่าวต่างๆก็ถูกซื้อไปโดยกลุ่มนักการเมืองครอบครัวของนักการเมือง แล้วก็มีความไม่เป็นกลางแบ่งฝักแบ่งฝ่ายประพฤติปฏิบัติตนเป็นปฏิปักษ์ต่อรัฐบาลที่มาจากเสียงของประชาชน พยายามที่จะสร้างความวุ่นวายต่างๆนานาคือลักษณะของการมีอยู่ของสำนักข่าวในปัจจุบันนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่พวกเขาเหล่านี้จะไม่สามารถอยู่ได้เลยไม่สามารถที่จะประกอบสัมมาอาชีพหากว่าสังคมนั้นมันเกิดความสงบสุขสิ่งที่จะหล่อเลี้ยงสิ่งที่จะเป็นยอดวิวให้กับสำนักข่าวต่างๆเนี่ยนะครับก็คือการทะเลาะเบาะแว้งกันความวุ่นวายการถกเถียงการทะเลาะวิวาทการมีปัญหา การมีประเด็นกันในสังคมการมีดราม่าต่างๆเพื่อที่จะให้ยอด engage มันสูงขึ้นมันก็เลยมีขบวนการปั่นทำให้สังคมเนี่ยมันเกิดความวุ่นวายไม่เป็นไปในทางเดียวกันทีเนี้ยถ้าไปขุดคุยเรื่องของคุณต้นอ้อมากๆเนี่ยแทนที่มันจะไปเชื่อมโยงกับนักการเมืองฝ่ายเพื่อไทยเดี๋ยวเผลอๆอาจจะไปเชื่อมโยงกับกระบวนการของนักข่าวหรือขบวนการพรรคการเมืองที่ฝ่ายส้มเองก็ไม่อยากจะให้ไปพูดถึงซะด้วยซ้ำก็เลยเป็นดราม่าที่เรารู้สึกว่ามันเงียบไปหน่อยไม่เป็นที่พูดถึงกันเยอะทั้งที่จั่วหัวออกมาแล้วเนี่ยบุคคลที่ถูกพาดพิงเป็นอันดับแรกเนี่ยก็เป็นนักการเมืองของพรรคเพื่อไทยเป็นคนขับรถของพรรคเพื่อไทยเสียด้วยซ้ำก็นะฮะเรื่องราวมันก็เป็นอย่างนี้ที่สุดแล้วเนี่ยสำหรับผมแล้วกลุ่ม NGO คนที่มาแสดงภาพเป็นคนดีช่วยเหลือสังคมต่อสู้เพื่อคดีความอะไรต่างๆนานาที่แท้ทุกคนก็หวังผลประโยชน์แต่เผอิญว่าไอ้ผลประโยชน์ที่เขาได้รับไปเนี่ยมันไม่ใช่ผลประโยชน์ที่มีความสุจริตมันกลับไปเป็นผลประโยชน์ซึ่งเกิดจากการทุจริตเกิดจากการใช้ภาพลักษณ์ทางสังคมชื่อเสียงทางสังคมไปสร้าง connection ผิดๆให้คนหลงเชื่อแล้วก็จะได้หลอกเขาเพื่อที่จะหาผลประโยชน์ต่างๆนานาซึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้เจอบ่อยกระบวนการ NGO ต่างๆมูลนิธิต่างๆซึ่งผมก็เป็นคนที่ไม่ชอบระบบ NGO ระบบมูลนิธิอะไรแบบนี้มาตั้งนานแล้วรู้อยู่แล้วว่ามันมีสภาพเป็นอย่างไรเมื่อก่อนนี้นะครับ NGO เนี่ยจะเป็นกลุ่มคนที่มีอำนาจทางสังคมมากมายมหาศาลแล้วก็ได้งบประมาณจากรัฐจากเอกชนเยอะแยะมากมายจนสมัยคุณทักษิณเนี่ยก็คิดว่า NGO มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรไม่ได้ทำอะไรที่มันเป็นรูปธรรมนักก็ตัดงบ NGO ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้กลุ่ม NGO เนี่ยครับไม่พอใจนำไปซึ่งการชุมนุมในปีพ.ศ. 2548-49 เกิดการรัฐประหารคุณทักษิณและทุกวันนี้นะครับ NGO ก็ยังคงเกลียดชังพรรคเพื่อไทยแล้วก็คุณทักษิณมาโดยตลอดเพราะว่าอาจจะไปรู้ทันการทำมาหากินของ NGO ก็เลยเกิดความไม่พอใจจนถึงบัดนี้นะครับซึ่งทุกวันนี้สภาพของ NGO ก็อย่างที่เราเห็นไม่ได้มีความน่าเชื่อถืออะไรในสังคมก็อยากจะเตือนสติสังคมเตือนสติประชาชนว่าเราต้องดูให้ดีๆนะครับว่า NGO เหล่านี้ใครซึ่งแสวงหาผลประโยชน์ใครซึ่งอุทิศตนให้กับสังคมจริงต้องดูผมไม่ได้ไปกล่าวหาทุกองค์กรแต่ที่สุดแล้วเนี่ยมันก็จะพิสูจน์ตัวเองด้วยเวลานะครับขอบคุณครับ
ชื่อบัญชีที่ออกมาคือชื่อเกษียณศรีจันทร์
บอกว่าที่โอนให้เนี่ยเข้าบัญชีชื่อเกษียณ
แล้วมีสลิปออกมาเลยนะมีคนเอาออกมาแฉในหน้าสื่อเต็มไปหมดเลยนะคะทีนี้ปรากฏว่าหลังจากเป็นข่าวมีสลิปนี้หลุดออกไปปรากฏว่าวันนี้คุณเกษียณที่เป็นชื่อเจ้าของบัญชีนี้ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันแล้วแล้วก็ออกมาแฉเลยนะบอกว่าตัวเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการซื้อขายวุฒิการศึกษาแต่โดนคุณต้นอ้อหลอก
โดนหลอกยังไง
โดนหลอกคุณต้นอ้อมาบอกคุณเกษียณว่าฝากรับโอนเงินก้อนนี้หน่อย
เอาแค่นั้นเลยเหรอ
แค่นี้เลยบอกว่าฝากรับโอนเงินก้อนนี้หน่อยตัวเองก็เลยรับโอนเงินเข้าบัญชีของตัวเองเอาลองฟังคำชี้แจงของคุณเกษียณศรีจันทร์นะคะคนที่มีรายชื่อปรากฏอยู่ในแชทแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเพิ่งไปแจ้งความสดๆร้อนๆเลยค่ะช่วง
อืม อ๋อ
4 โมงเย็นที่ผ่านมาไปแจ้งความที่สภ.เมืองนครปฐมไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้
อืม
ไปดูในใบแจ้งความนี่ในใบแจ้งความระบุรายละเอียดว่าเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2566 ตนเองได้รับโทรศัพท์จากนางสาวชลิดามาขอเลขบัญชีธนาคารโดยแจ้งว่าฝากเป็นค่าโอนต่อเพื่อลงทะเบียนเรียนทีนี้ต่อมาวันเดียวกันเลยคือ 25 ธันวาคม 2566 ช่วงเวลา 12:23 น.ก็มีการโอนเงินเข้ามาที่บัญชีของนายเกษียณจำนวน 50,000 บาทแล้วก็มีการโอนต่อไปให้
อ๋อ
บุคคลอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าอาจารย์พิมรดาสุขคำภาเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยพิษณุโลกตามเลขบัญชีพร้อมเพย์ที่นางชลิดาแจ้งมาจำนวน
อ๋อ
50,000 บาท
พิมรดานี่ก็ตรงกับตัวละครที่เมื่อวานนี้ทางซอลักเขาเล่า เขาบอกว่าเนี่ยพิมรดาเป็นคนโทรกลับมาหา
คือตอนแรกเนี่ยคุณเกษียณก็อธิบายนะว่าโต้แย้งไปแล้วนะว่าเอ้ยแล้วทำไมถึงไม่โอนเข้าบัญชีของชลิดาโดยตรงไปเลยล่ะ
อืม เออ จะมาผ่านบัญชีเกษียณทำไม
จะมาผ่านทำไมคือคุณต้นอ้อชลิดาก็แจ้งว่าตัวเธอเนี่ยไม่สะดวกเพราะว่าเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่
อ๋อนี่คือเหตุผลที่ให้กับคุณเกษียณ
เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่เลยรับโอนเงินมาไม่ได้เลยฝากเกษียณนั้นเดี๋ยวฝากไว้ก่อนนะ
คุณเกษียณก็เลยยอมบอกก็ได้ทั้งนั้นโอนเข้ามา50,000
แล้วเงินก็โอนเข้าไป
แล้วก็โอนไปให้อาจารย์พิมรดาต่อ 50,000
ทีนี้ ไล่เลียงดูไทม์ไลน์นะคะ 26 มกราคม 2567 เวลา 10:49 น.มีเงินก้อนโอนเข้ามาและในบัญชีอีก 50,000 บาท
อันนี้อีกก้อนหนึ่งนะ
ทีนี้คุณต้นอ้อชลิดาเนี่ยก็ติดต่อมาบอกว่าเกษียณโอนต่อไปให้อาจารย์พิมรดาหน่อยนะตัวคุณเกษียณเนี่ยก็เลยโอนเงินเข้าไปที่บัญชีพร้อมเพย์ของอาจารย์พิมรดาที่โอนไปก่อนหน้านี้ 50,000 บาทในวันเดียวกันนี้เลย
โอนไปอีก
ต่อมา 20 กุมภาพันธ์ 2567 15:36 น.ค่ะมีเงินโอนเข้ามาในบัญชีอีกคราวนี้ 99,500 บาทเกือบแสนหนึ่งอะทีนี้ปรากฏว่า
อืม
คุณต้นอ้อเนี่ยก็โทรมาแจ้งคุณเกษียณบอกว่าโอนต่อไปเหมือนเดิมเลยนะบัญชีเดิมอาจารย์พิมรดาเนี่ยโอนไป 50,000 บาทโอนไปแค่
อ่า
50,000 พออีก
อ้าว
49,500 บาท คุณต้นอ้อชลิดาแจ้งว่าอาจารย์บอกว่าฝากเก็บไว้ที่เกษียณก่อน
อ้าวเดี๋ยวนะคือก่อนอันนี้มีก้อนแรก50,000ก้อนที่2อีก50,000 ก้อนที่3อีก99,500ก็ตีกลมๆก็เข้ามา200,000แล้วนะ
ค่ะ
แต่ว่า2ก้อนแรกเนี่ยโอนให้อาจารย์พิมรดาไปแล้ว
ค่ะ
แต่ทีนี้ไอ้ก้อนที่3 99,500เนี่ย บอกคุณต้นอ้อบอกว่าโอนไปให้พิมรดาเนี่ยแค่50,000นะ
อีก 99,500 เก็บไว้ก่อน ฝากไว้ก่อน
อันนี้ไม่ครบแล้ว
ฝากไว้ที่บัญชีของเกษียณก่อน ทีนี้คุณเกษียณเขาก็แจ้งว่าที่รับโอนเงินมาทั้ง 3 ครั้ง ยืนยันว่าไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรเลยแม้แต่บาทเดียว คือบางคนจะถามว่าได้ค่าหัวคิวได้ค่าฝากบัญชีหรือเปล่าไม่ได้นะคะ ไม่ได้เลย แล้วก็รับรองว่า นี่คือการดำเนินการของนางสาวชลิดาแต่เพียงผู้เดียว วันนี้ก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยที่บอกว่าให้โอนไปให้อาจารย์พิมรดา ก้อนสุดท้ายเนี่ย 50,000 แล้วให้เก็บเอาไว้ 49,500 เนี่ยสุดท้ายคุณเกษียณบอกด้วยนะบอกว่าไอ้ก้อนที่ 49,500 ที่หักไว้เนี่ยก็คือโอนกลับไปให้คุณต้นอ้อฮะ
อ๋อไม่ได้เก็บเอาไว้
ไม่ได้เก็บ
ไม่ได้ค้างไว้ในบัญชี
ก็คือโอนกลับไปให้คุณต้นอ้อ
อ๋อ ทีนี้มันก็มีคำถามนะว่าแล้วคุณเกษียณกับคุณต้นอ้อเนี่ยเขารู้จักกันได้ยังไงเขามีความสัมพันธ์กันยังไงนะคะคือทีมข่าวเราเนี่ยก็ย้อนไปดูไปเจอว่ามีรูปถ่ายที่คุณเกษียณเนี่ยเคยถ่ายกับคุณต้นอ้อนี่เป็นภาพนี้ภาพ